ไม้ตายเด็ดๆที่ทำให้ผู้ชายขาดคุณไม่ได้ข้อหนึ่งความเป็นหญิงเสน่ห์ในตัวผู้หญิงนี่แหละคือไม้ตายเด็ดๆนะคะที่ผู้หญิงเนี่ยควรงัดออกมาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถ้าคุณอยู่กับแฟนนะคะคุณต้องเป็นคนที่แบบออดอ้อนเอาใจแฟนพูดจาแบบไพเราะเอาใจใส่แฟนทำยังไงก็ได้นะคะให้แฟนคุณเนี่ยเขารู้สึกสบายใจสบายกายที่อยู่กับคุณแล้วเขานะคะจะอยากอยู่กับคุณมากเท่าที่จะมากได้ดังนั้นเสน่ห์ในตัวผู้หญิงเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะเรามีเฟมินีนของความเป็นหญิงดังนั้นเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะสาวๆข้อสองความเข้าใจความเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะผู้ชายเนี่ยเขาอยากจะได้ผู้หญิงที่มีความเข้าใจเขาความเข้าใจเนี่ยสำคัญเท่ากับความรักเลยนะคะดังนั้นเมื่อผู้ชายมีแฟนที่เข้าใจเขาอย่างเช่นเวลาที่เขาต้องไปทำงานต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าอาจจะต้องพักอยู่ที่ต่างจังหวัดหลายๆวันคุณก็เข้าใจเขาหรือว่าเขาต้องกลับบ้านมาดึกเขาทำโปรเจกต์งานเขายุ่งนู่นนี่นั่นคุณก็เข้าใจเขาความเข้าใจนะคะจะทำให้ความรักราบรื่นและก็รักกันได้ยาวนานนะคะข้อสามความอ่อนโยนความอ่อนโยนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคุณอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้มีความอ่อนโยนกระโตกกระตากเนี่ยเราจะใช้มัดใจผู้ชายได้ยังไงความอ่อนโยนในตัวเราเนี่ยมีทุกคนนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้หรือเปล่าความอ่อนโยนในตัวเราหมายความว่าเราเนี่ยพูดจากับแฟนด้วยความอ่อนโยนปรนนิบัติเขาด้วยความอ่อนโยนนะคะหรือว่าการที่เขาเนี่ยแบบมีปัญหาอะไรมาคุณก็โอบกอดเขาด้วยความรักและก็ความอ่อนโยนความอ่อนโยนนี่แหละเป็นไม้ตายเด็ดที่สามารถที่จะมัดใจแฟนได้นะคะให้แฟนคุณเนี่ยรักแล้วก็หลงคุณคนเดียวข้อสี่นะคะความเด็ดขาดเรามีความอ่อนโยนมีความเข้าใจแล้วเราเป็นผู้หญิงเราต้องมีความเด็ดขาดด้วยเมื่อคุณพูดหรือว่าตัดสินใจอะไรไปเนี่ยคุณต้องเด็ดขาดในคำพูดแล้วก็การตัดสินใจนั้นๆของคุณอย่างเช่นคุณบอกคุณแฟนคุณว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกกำลังกายนะฉันจะดูรูปร่างของฉันเนี่ยให้แบบว่าแข็งแรงให้หุ่นดีนะแล้วคุณก็ทำคุณทำในสิ่งที่คุณพูดคุณเป็นคนเด็ดขาดหรือว่าคุณบอกแฟนคุณว่าถ้าเธอเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่นเนี่ยรับรองฉันไม่ให้อภัยเธอแน่นอนเมื่อคุณกล้าพูดกล้าทำเป็นคนที่เด็ดขาดผู้ชายเขาจะกลัวนะคะแล้วเขาจะไม่กล้าที่จะแบบว่าทำอะไรให้คุณเนี่ยผิดหวังเพราะเขารู้ว่าถ้าเขานอกใจคุณเนี่ยคุณเนี่ยเซ y goodbye แน่นอนนะคะข้อห้าความแซ่บข้อนี้เป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนเนี่ยต้องมีถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนที่สวยมากมายหรือว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนที่ลุคแบบว่าเซ็กซี่แต่คุณมีความแซ่บเนี่ยความแซ่บเนี่ยสามารถเผยออกมาได้ทางความคิดหรือความฉลาดนะคะฉลาดทางความคิดคุณเป็นคนที่มีความคิดที่ดีคุณเป็นคนที่มีความคิดที่แบบว่า สร้างสรรค์นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ดังนั้นเราต้องบริหารเสน่ห์ในตัวเรานะคะ การแต่งกายเนี่ยคุณก็สามารถแต่งกายได้หลายแบบ แต่งกายแบบในสิ่งที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยชอบในการแต่งกายแบบนั้น การแต่งกายของเราเนี่ยถ้าเราแต่งด้วยความชอบแล้วก็มี passion ในการแต่งแบบของเราเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่แล้วก็แซ่บในสายตาผู้ชายนะคะ และนี่ก็คือนะคะไม้เด็ดไม้ตายที่สามารถมัดใจผู้ชายได้ทำให้ผู้ชายเนี่ยรักแล้วก็หลงคุณคนเดียวนะคะ ลองเอาเคล็ดลับง่ายๆแบบเนี้ยไปใช้ดูนะคะสาวๆ